เรามีปม อย่าว่าเราเลย ทำไมคนถามรวยจัง ดูฉันทำงานด้วย ฮายอาภาพรบ้าน100 ล้าน เล่าอดีตสุดจน นอนนอนอยู่น้ำรั่วใส่ คุณแม่ภูมิใจ แต่ไม่อยากอยู่ บ้านสวยเกิน ฮายอาภาพรควงคุณแม่มาเปิดใจเรื่องราวน่ารัก และเผยถึงบ้านหลังใหม่100 ล้านในรายการแฉ มดดำคชาภา พิธีกรถามว่าบ้านเป็น100 ล้านดีใจไหม แม่ลูกทุ่งดังบอกเลยว่า ดีใจและภูมิใจที่สุด ถามว่าบ้านนี้เขาทุบๆ สร้างๆ 5 ปีหรอ คุณแม่กล่าวว่า โห ไม่ชอบใจทุบ ทะเลาะกันไม่ถามมันเลย แม่ออกเงินเองหรือไง เคืองไม่ถามมันเลย แต่หายเคืองแล้ว บ้านสวย ชอบแต่ไม่อยากอยู่ เพราะมันสวยเกิน มันสูง แต่ฝั่งที่แม่อยู่ แม่ชอบ เมื่อถามถึงเรื่องหวย ลูกทุ่งดังบอกว่า งวดเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซื้อน้อย เมื่อซื้อมาจะวางไว้ที่ตักพระประธานในบ้าน เผย พระประธานในบ้านองค์ใหญ่ ราวกับพระประธานในโบสถ์ ตอนไปบอกว่าจะทำพระประธาน ท่านคงเข้าใจว่าไปไว้ในโบสถ์ไหน ซึ่งเธอจะเอามาไว้ที่บ้าน พระผู้ใหญ่เบิกเนตรเจิมให้แล้ว ต้องไปทะลุฝ้าบ้านอีก พระ 2.5 เมตร บ้านก็เสร็จแล้ว ต้องไปจ้างทะลุฝ้าหมดไปอีก 90,000 กว่าบาท เราบอกไปแบบนี้ พลาดแล้วต้องแก้ไขที่เรา กว่าจะได้บ้านนี้ต้องทะเลาะกับผีทุกวันจนบ้านเสร็จ ฮายอาภาพรกล่าวว่า ทุกวันนี้ไม่มีผีแล้ว แต่มีเทพพญานาคมาแทน บ้านเมื่อก่อนไม่มีคนอยู่ ผีก็มาอยู่ ถ่ายรูปชะโงกมาให้เห็นเลยในรูป ทำบุญส่งให้ไปเกิด แม่บอกถ้ามาเยี่ยวใส่อีกไม่มีแล้วตอนนี้ พออยู่มาบ้านนี้ถูกหวยทุกงวด บ้านหลังนี้ทุ่มเงินสร้าง 100 ล้านสำเร็จแล้ว ฮายอาภาพรยอมรับว่าเรามีปมในอดีต เคยมีบ้าน นอนนอนอยู่ ฝนตกน้ำก็รั่วใส่ตัวเรา สังกะสีรั่ว ทำไมมันลำบากแบบนี้ ซึ่งคุณแม่ก็ตอบว่า ก็จนนี่ว่า ถามแม่คิดว่าวันหนึ่งจะรวยแบบนี้ไหม คุณแม่ตอบเลยว่า ไม่คิดเลย โดยฮายเล่าว่า พอเรามีก็สนองนี้ตัวเอง คนมีปมน่ะ อย่าว่าเราเลย คนถามทำไมอาภาพรรวยจังเลย ให้ดูฉันทำงานก่อน ไม่หยุดเลยนะเธอ ทำงานหนักมาทั้งชีวิต ไปเรียนให้จบปริญญาก็เป็นปมตอนเด็กไม่ได้เรียน ฮายกล่าวว่าแม่ไม่ส่งให้เรียนเพราะไม่มีตังค์ ถ้ามีส่งไปแล้วจะไปกินกลางวันที่โรงเรียนยังไม่มี ต้มมันไปให้ยากจนเหลือเกิน เรียน7 ปีจบปริญญาโท เพราะจบแค่ป.6 ไง พอมีปัญญาเรียนเราก็ไปเรียน กศน.มาก่อน โดยลูกทุ่งดังยังได้เผยอาการป่วยคุณแม่ต้องควบคุมเรื่องอาหาร จนแม่ไปเมาส์กับลูกคนอื่นว่าหวงกิน รวมทั้งอาการป่วยอัลไซเมอร์ของแม่ที่ต้องทุ่มเวลาดูแลอย่างใกล้ชิด แม่เป็นลูกกำพร้า พยายามกู้ให้เขาอยู่กับเราได้นานที่สุด ไม่มีแม่ก็เคว้งเหมือนกัน ยังไม่รู้จะอยู่ยังไง ทุกวันนี้ยังคิดใจแวบตลอดเวลา อะไรที่ทำให้คนแก่แล้วดีจะทำทุกอย่าง